เท่า ชรา มาเดินตามหลังตามรำมอ แน่ก็อยากเยาะยางมา ตามทางลาบท ทจร ตะวันน้ำก็เย็นนรง ยอแสงมาท้องฟ้า ก็แดงสี เรื่องอ่อนนาอ่อนเท่า ออกวิ่ง ในริมมาสิ่งคอนถ้าชีก็จร ตามกันไป กระโดดโลดเต้นเล่นกันละ สนุกงางหกงารมมาโคการุป ท่านรู้ว่าทุ่งไทยนภาขาดลมมากโลกมาเอิงเห็นหน้า ตาพูดไวไว ตาเชียนึกอาย จึงเดินคากลางสองคนหน้าดุมเดิน รังหืนรังหกกามบุกกามป่ากว่ารก นาไม่หยุดในยังหัวเราะละ แนวว่ามา ตามทางท่าชีพเดินพรางก็ร้องเพลงกันไป เนี่ยเขาร้องมาทำนองเนี่ย
เออ
อืม
ทำนองเก่าแก่เขาไหม
ใช่ใช่
ทำนองครุฑ
ทำนองยุค พุทธราชเหยียบตัว
คล้ายๆกันแต่ทำนองครุฑ ทำนองครุฑราชเหยียบกรวดอีกอย่างหนึ่ง มันไอ้สุริเยเขาไงสุริเยอะไรเนี่ย
ต้นฉบับนะ เออได้ไปเลย
อะไรเอ้ย
สุ
ไม่ใช่ไม่
ริเย
โอ้เสียงใหญ่
อันนี้อาจารย์ต้องขึ้น
ผมคอ
อ๋อ
อันเมื่อพระสุ
เออ อาจารย์เรียนแบบของอาจารย์ช้างนะ
ริ
อ๋ออะไร
ว้ายร้องยาก
แต่อาจารย์ช่างอาจารย์โอ้ยสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ช่างอาจารย์ สงวน
หลวงพ่อทมได้ขึ้นไหม
สุริเยขึ้น
เออเนี่ย
ไอ้เราไอ้นั่นไอ้พวกไอ้แหลมโคมเขาต้องชอบ
เออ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 
ตั้งทิวสังคืนวันนั้นสายปัจจุสกา ลี เป็นยามปัจจุสมัย จะไกลรุ่งราชาสัญชโยส่วนสมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยมิ่งมกุฎเกตกษัตริย์อันทะเลิงทวันรัฐพิชัยเชษฐ์ตุดอน อะไรจำไม่ได้แล้วแล้วก็มันมีเนี่ย
อืม
หัวกลางเอาตังงังขีดในกองมาดีติงอีติงเอรันดงบเนดังอังเนทังทนทาบนี่กอง มารับจังเอาว่าเนดังเลยจงจุ เนจงจุ จงจงงเนทิ้งทางบันดอบนดีเนถึงสายพินเนดังฟัง วิเวกนเว วละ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 ระนาดนังแก้ววันเจ้าแน่จับใจ จริง และว่าทา รูรังรูรารูรังรูรารูรังรูรารูรังเงง ย ว่าทารูรังแนทารูรังรูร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 ังเงย ว่าทารูรังแนว่าทารูรังแนว่าทารูรังรูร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 ังแนว่าทารูลิงรูลิรูลิงรูลิรูลิง ชิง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 ชาบในของวงก็มารับจังหวะในทิ้งนงนงทิ้งนงนงทิ้งนงนงตระโดดนดนดตระโดดนดนดนดตระโดดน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 ดเนี่ยอาจารย์โทนก็ร้องไง
อืมอืม
พ่อโทนก็ร้องทำนองนี้แหละ
เออไอ้หลวงพ่อโทมีคล้อง
จำกันมา